โอ้ยเอามา
เอาอย่างนี้คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้มันร้อนนิดหนึ่งนะเรา
ค่ะ
อืมอืม
เอาอะไรมาคลายเย็นสักนิดหนึ่ง
คลายอะไรคลาย
มาคลายอะไรนะ
เอ้ยคลายร้อนเอาอะไรเย็นๆ
ร้อนดิ
มาคลายเย็น
กินเข้าไปคลายร้อนสักนิดหนึ่งนะแตงโมนี่เป็นเป็น
แล้วไง
ผลไม้ที่แบบ
ที่มัน
มี
เราเห็นแล้วก็เย็น
สร้าง
ธาตุ
เลยอ่ะ
ช่วยให้เย็น
เย็นนะ
ก็ซื้อแตงโมมาหั่นพึบ
อ้าวปึ๊บ
หั่นชวบงี้เสร็จแล้วก็เอาเนื้อออกเนื้อออกหมดแล้วก็ทิ้ง
อ้าว เดี๋ยว
เดี๋ยว
อ่ะ
พี่ พี่บอกว่าเอาแตงโมมาช่วยให้มันเย็นขึ้น
คลายร้อน
พี่เอาแตงโมทิ้ง
มันยังไม่ถึงไคลแม็กเย็นเลยพอเสร็จแล้วไปตั้งน้ำร้อนเอาเยลลี่เอาเยลลี่
อ๋อ ใส่ เยลลี่ใส่เอาวุ้นใส่
พอเสร็จแล้วนะก็
เท
เสร็จแล้วปุ๊บ
เอาวางให้เย็น
เอาน้ำเยลลี่เนี่ย
วาง
วางให้
วาง
ให้เย็น
เย็น
ให้เย็น
ใส่ใส่ตู้เย็นป่ะใส่ตู้เย็น
วางให้เย็น เดี๋ยวสิเอาน้ำให้เย็นก่อนพอได้น้ำวุ้นเสร็จนะพอเสร็จแล้วก็เทคืนลงไปในเปลือกแตงโมพอเสร็จแล้วคุณผู้ชมแช่เย็น
เอายังยัง ปั๊บปั๊บ เดี๋ยวนะ แช่เย็นปั๊บเย็นปั๊บออกมา
เออ
ออกมาเป็นอย่างนี้
เป็นอย่างนี้เลย
พอเสร็จปุ๊บผ่าเจ๊หนูเมียวขาผ่าออกมาผ่าออกมานี
ผ่าปั๊บออกมาเป็นอย่างนี้เลย
่ นี่ไง
อ่านั่น
จากนั้นก็ทำอย่างที่เจ๊ดูแหม่มเคยกินตอนเด็กคือ
คุณผู้ชมคิดดูแล้วกันคนทำอะไรไม่อร่อยนะทำอะไรดูท่ามันก็ไม่น่าอร่อย
ใหญ่
นี่ดูแกทำดิ
เออเออทำไมแตงโมพี่ใหญ่อย่างเงี้ย
เออ อ่า
ปากฉันใหญ่
อ่ะพอ
อืมมัน
นี่ นี่
คุณผู้ชม
ไม่คุณผู้ชมก็สามารถที่จะทำกินแบบนี้ได
ใช้่
อันนี้เป็นสำหรับปาร์ตี้
หรือหรือ หรือว่าเนื้อเนี่ยเอาไปใส่ตู้เย็นมันก็กินได้เหมือนกันถ้ายังไม่หายร้อนนี่ออกไปเดินตลาดกันสักนิดนึงเชื่อว่าเดี๋ยวนี้ในตลาดนัดเขามีเยอะแยะแทบ
ไปไหน
ค่ะ
ทุกหมู่บ้านเลยอย่างวันนี้ที่จะพาไปเนี่ยอยู่แถวแถวนวนครค่ะ
อืมใช่ค่ะ อืม
จะพาไปตลาดนัดยามเย็นที่หมู่บ้านพระปิ่นเจ็ด
อืม
มีเงินร้อยหนึ่งซื้อของได้เยอะมากนะคะที่นี่ตามไปดูค่ะ
อืม อืม
ตลาดสดสนามเป้าเย้
โอ้โฮเห็นคึกคักแบบนี้ไม่ใช่ที่ไหนหรอกนะครับที่นี่คือตลาดพระปิ่นเจ็ดอยู่หน้าหมู่บ้านพระปิ่นเจ็ดนะครับถนนเส้นหลังตลาดไทยเนี่ยแหละฮะเป็นตลาดนัดแผงลอยช่วงเย็นที่คึกคักมากๆนะครับโดยจะเน้นเป็นอาหารสำเร็จที่ทำสดๆใหม่ๆทุกอย่างเลยนะครับ
โอ้โหหมูกรอบหน้าตาแบบน่ากินแล้วแบบมันต้องอร่อยมากแน่ๆมันแบบหนังกรอบแบบ
ทำเองทุกอย่างเลยย่างแบบ สักชั่วโมงนึงแล้วก็ทอดอะค่ะ
มาจากไหนคะ
ที่ย่าย่าเขาขายที่อตกค่ะดูค่ะ
นี่สูตรมาจากอตกเลยนะคะจิ้มซีฟู้ด
จ้าซีฟู้ดน้ำมะนาวแท้ค่ะ
ต้องจิ้มซีฟู้ด เลิศหูยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
แหมกินยั่วน้ำลายคุณผู้ชมอีกแล้วดูสิครับชิ้นใหญ่พูดไม่ออกเลยเธอ
คือหนังมันกรอบแล้วมันออกเค็ม
กรอบมาก
น้ำจิ้มที่เขาเปรี้ยวและเผ็ดอื้อหือมันใช่เลยอ่ะ
ตลาดนี้เป็นตลาดนัดน้องใหม่ในย่านนี้เลยนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยแม่ค้าเขาก็อยู่ในตลาดไทยเนี่ยแหละครับแต่ค่อนข้างจะแออัดก็เลยย้ายกันมาขายกันตรงหน้าหมู่บ้านพระปิ่นเจ็ดปรากฏว่าอุ้ยคนเต็มเลยคุณผู้ชมเพราะว่าเดินทางสะดวกจอดรถก็ง่ายที่สำคัญอร่อยแล้วก็ถูกมากๆเลยแหละครับ
บุฟเฟ่หมูกระทะเราขายหมูเหมือนที่อยู่ในหมูกระทะทุกอย่างเลยแต่ว่าหมักแล้วซื้อเป็นกิโลเป็นขีดอะไรอย่างนี้ได้หมด
จ้ะ จะเป็นขีดอะไรขายหมดสี่ขีดห้าขีด
บางคนเขาก็กินแค่ถ้วยเดียวเนาะก็ซื้อสี่ขีดห้าสิบ
ขาย เขาก็ซื้อน้อยๆแต่ให้ไปทำกินที่บ้านเอาเองแบบนี้
จ้ะ จ้ะกินที่บ้านเอง
ขีดละสิบห้าบาทกิโลนึงก็ร้อยห้าสิบเนื้องาสามชั้นงาเนื้อหมูงาหมูนุ่ม
เลย หมูงาแล้วก็หมูนุ่มเบคอนก็มี
ขายเฉพาะเนื้อไม่มีผัก
มีผักแถมน้ำจิ้มแถมผงน้ำซุปแถม
อ่ะ จริงเหรอคะ
<laughs>
คือซื้อทีเดียวได้หมดเลย
จ้ะได้หมดเลยค่ะแต่ว่าไม่มีพว้กกระทะอะไรแถมให้ไม่มี
โอ ย กระทะ
<laughs>
แหมถ้าแถมกระทะก็นอนตีพุงอยู่บ้านดีกว่านะเจ๊แต่ไม่ต้องกลัวครับถ้าไม่มีกระทะที่นี่เขาก็มีร้านขายอุปกรณ์ทำกินตั้งแต่ขวดถ้วยถังกะละมังหม้อรถเข็นรถซาเล้งหรืออยากได้เครื่องปั่นน้ำแข็งเอาไปขายแก้ร้อนที่นี่เขาก็มีครบทุกอย่างเลยแหละครับ
ใครที่อยากหาอุปกรณ์ทำมาหากินนะคะมาที่นี่ได้เลยร้านทองแสงมีทุกอย่างจริงๆนี่เลยเริ่มจากข้างหน้ามีเป็นไงล่ะส้มตำปกติเรามีนี่คือเขาขายพร้อมแท่นเลย
ครับ ชุดนี้จะอยู่ที่ห้าร้อยกว่าบาท
อันนี้เครื่องทำไอติม
ใช่ครับผม
เฮีย เครื่องทำไอติมแบบโบราณ อุ้ยชอบเท่าไหร่อะคะเนี่ย
ตัวนี้อยู่แปดพันห้าครับ
มีเครื่องขายแล้วมีสอนเขาด้วยไหมว่าทำยังไง
ได้ฮะมีสูตรให้ด้วยครับ
จริงปะคะทำได้เหมือนกัน
จริงครับ ได้ครับ
เออเลิศอะอันนี้ยังไว้ทำอะไรอะคะ
มี ตัวนี้เป็นเต็นท์ครับพี่
ใครจะไปตั้งร้านที่เป็นแบบว่าร้านแบบตามตลาดนัดอะไรอย่างอยากมีเต็นท์เป็นของตัวเองก็ใช้แบบนี้ได้เลยพวกนี้เครื่องอะไรอะคะโอ้
ใช่ ใช่ครับ ใช่ฮะ ตัวนี้เป็นเครื่องกวนครับผม
ขายอุปกรณ์ใหญ่ๆแบบนี้ด้วย
ด้วยครับ
อย่างอุปกรณ์พวกอย่างนี้นี่ราคาเทียบกับที่อื่นๆถือว่าเป็นราคาแบบส่งเลยปะคะ
ผมว่าราคาของผมถูกกว่าแน่นอน
ถูกกว่าแน่นอนเลยใช่ไหม
ครับ
ส่วนใครที่ชอบเลี้ยงสัตว์นะครับนกหนูแมวหมาปลาก็ต้องมาที่ร้านเพทเวอร์นะครับที่นี่จะเป็นมินิมาร์ทให้เดินช้อปปิ้งเลยเลยครับมีขายตั้งแต่อาหารเม็ดที่นอนของเล่นยันแปรงสีฟันยาสีฟันน้ำยาบ้วนปากสำหรับน้องหมาก็มีนะอยู่
หาอุปกรณ์สัตว์เลี้ยงได้ครบครันนะคะน้องทั้งน้องหมาน้องแมวมีอุปกรณ์ทุกอย่างครบน้องปลาก็มีนะมีของปลาด้วยนะคะบางคนเวลาเลี้ยงน้องหมาน้องแมวแล้วมีปัญหากับการเก็บอุจจาระนะคะมีอุปกรณ์ในการเก็บแบบอย่างดีไม่ต้องใช้กระดาษเก็บอะไรแบบนี้ ออกปั๊บหนีบ ป้าบขึ้นมาอยู่ในนี้เลยหนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทเท่านั้น
แหม่สะดวกสบายไฮโซนะฮะส่วนใครที่อยากจะได้เฟอร์นิเจอร์ราคาถูกแสนถูกขอบอกว่าให้รีบมาเพราะเขากำลังเลหลังปิดกิจการจ้า
ปิ่นเจริญเฟอร์นิเจอร์ค่ะมาช่วยๆกันซื้อนิดนึงคุณผู้ชม ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของแต่งบ้านเฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์เขาจะปิดร้านแล้วลดขาดทุนอำลาร้านนะรีบมาเลยลดอำลาร้านรู้ยังห้ามต่อนะรู้ยังห้ามต่อลดขาดทุนเข้าใจนะ <laughs> ชอบอ่ะโซฟงโซฟา สี่พันห้าร้อย อย่างนี้ใครอยากได้เฟอร์นิเจอร์ราคาแบบว่าไม่แพงมาเลยนะคะ
มามาช่วยประกาศเลยนะฮะใครอยากได้เฟอร์นิเจอร์ถูกๆคุณภาพดีๆรีบมากันได้ปิดสิ้นเดือนนี้แล้วนะจ๊ะย้ำสถานที่กันอีกทีหนึ่งตลาดพระปิ่นเจ็ดนะครับอยู่ถนนเส้นหลังตลาดไทยเชื่อมกับคลองหลวงนะครับใครอยากจะหาของกินของอร่อยเยอะเลยนะฮะหรืออยากจะมาค้ามาขายทำเลทองคุณเอ้ยชาวพระปิ่นเจ็ดทุกคนยินดีต้อนรับนะครับ
อ้าวใครอยู่แถวนั้นก็ลองแวะกันไปได้นะคะ
เออไปไป
อย่างร้านเฟอร์นิเจอร์เนี่ยวันนี้ก็ ยี่สิบหก แล้วนะคะ
อีกกี่วัน
เขาปิดสิ้นเดือนนี้ค่ะเมษา
อ๋อดักได้อยู่
มีอีกอันหนึ่งคุณผู้ชมคะมีเรื่องมาเตือนด้วยความห่วงใยจากพวกเราสามคนนะคะ
ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าเข้าเข้าแนวเศรษฐกิจสังคมนิดนึงได้ไหม
ได้ค่ะพี่
เชิญค่ะถนัดแนวถนัด
ก็ เขาบอกว่าตอนนี้เรื่องการเงินการทองอ่ะเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงมากที่สุดเนื่องจากว่าหนี้ครัวเรือนแต่ละครอบครัวแต่ละหัวเนี่ยเพิ่มขึ้น
อืม อืมอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยเป็นห่วงน้องๆที่เพิ่งทำงานเงินเดือนที่เพิ่งเริ่มต้นในการทำงานนะคะอาจจะแบบ
ค่ะ
ใช้เงินมือเติบนิดนึงเพราะฉะนั้นบางทีแบบบัตรเครดิตที่มีสองใบสามใบหรือบางคนมีมากกว่านั้นเนี่ย
อืม อืมอืม
อืม
มันก็จะหมุนกันไปหมุนกันมาจับต้นชนปลายไม่ถูกพอพอเราพอเราจัดระเบียบไม่ได้เสร็จแล้วเนี่ยสุดท้ายเราก็จะไปอยู่ในแบบพวกเป็นหนี้นอกระบบ
ใช่เพราะว่าส่วนใหญ่เราจะ
ก็ก็ด้วยความเป็นห่วง
อันนั้นจบเลยนะนี่นอกระบบ
เราจะใช้เงินไปก่อนเนาะ
เราไม่มีทางจะใช้เขาได้หมดเลยเพราะดอกเบี้ย
อืม
อืม
เขาขึ้นได้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นการอยู่อย่างพอเพียงนะคะ
ใช่
อืม
จึงจะถูกต้องที่สุด
อืม
อยู่อย่างพอเพียงไม่ได้แปลว่าคุณต้องไปทำไร่ไถนาหรือว่าอยู่อย่างอดอดอยากอยากไม่กินไม่ใช้แต่แปลว่าให้ใช้เงินแต่ใช้อย่างพอดีตัว
อืม
อ
เลย
อืมช่วงนี้กำลังตึงๆขอยืมสักสามล้านได้ไหม
ืม
อยู่อย่างพอเพียงนอกจากไม่เป็นหนี้แล้วยังไม่ให้ใครยืมด้วย
คุณผู้ชมค่ะพบกันใหม่อาทิตย์หน้าเลยดีกว่าเพราะถ้าอยู่กันต่อโดนยืมตังค์แน่ๆนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะไปดีกว่าค่ะ
เอออันนี้เข้าเรื่อง สวัสดีค่ะ
รองเท้ารองเท้า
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 จะบอกว่ามองเห็นหรือเปล่าบอกว่าหลับตาก็ยังเห็น
เห็นรองเท้า เนี่ยมันสะท้อน
โพลิพัทจัดให้